ภานะครับเห็นชอบวงเงินกู้ 2 ล้านล้านบาทที่รัฐบาลเตรียมนำมาใช้ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมด้วยคะแนน 74 ต่อ 43 คะแนน ขณะที่สวบางคนนะครับตั้งข้อสังเกตว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงอาจเสี่ยงต่อการขาดทุนในระยะยาวได้ การประชุมวุฒิสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศวงเงิน 2 ล้านล้านบาทในวาระที่ 2 สวส่วนใหญ่ได้อภิปรายเน้นย้ำถึงความคุ้มค่าในการลงทุนโดยเฉพาะโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงซึ่งมีความเสี่ยงว่าจะขาดทุนระยะยาวขณะที่สวบางส่วนนะครับได้อภิปรายขอเพิ่มวงเงินกู้ให้เป็น 2.5 ล้านล้านบาทโดยให้เหตุผลว่าเพื่อมีวงเงินเพียงพอกับการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมจากนั้นที่ประชุมได้ลงมติให้คงไว้ตามร่างเดิมด้วยเสียง 74 เสียงต่อ 43 เสียงงดออกเสียง 2 เสียงและไม่ลงคะแนน 1 เสียงนะครับจากนั้นที่ประชุมได้เข้าสู่การพิจารณามาตรา 1 ว่าด้วยชื่อร่างพระราชบัญญัติโดยผู้ที่เสนอคำแปรยติไม่ติดใจที่จะอภิปรายทำให้ที่ประชุมผ่านมาตราดังกล่าวเข้าสู่มาตรา 2 ว่าด้วยระยะเวลาที่ใช้บังคับกฎหมายโดยกรรมาธิการไม่มีการแก้ไขและให้คงการบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปโดยที่ประชุมสวนะครับขอแปรยติแก้ไขโดยนายเจตศิระธรานนท์สวสรรหาขอแปรยติให้มีผลบังคับใช้หลังพ้นกำหนด 90 วันเนื่องจากการกู้เงินจำนวน 2 ล้านล้านบาทถือเป็นจำนวนเงินที่มากและมีระยะเวลาการใช้นานถึง 7 ปีดังนั้นควรให้เวลาสำหรับประชาชนในการรับรู้รายละเอียดและเตรียมความพร้อมด้านนายธวัฒน์ บวรนิชยังกูลสวสรรหาในฐานะประธานกรรมาธิการยืนยันว่าร่างเดิมกรรมาธิการได้หารืออย่างรอบคอบและการให้ร่างกฎหมายมีผลบังคับใช้ทันทีทำให้การทำงานเดินงานได้เต็มที่ในโครงการที่มีความพร้อมที่ประชุมได้ลงมติซึ่งเสียงส่วนใหญ่เห็นชอบกับร่างคณะกรรมาธิการที่ไม่มีการแก้ไขด้วยเสียง 75 เสียงต่อ 35 เสียงงดออกเสียง 4 เสียงส่วนการเริ่มต้นพิจารณาในมาตรา 3 นะครับคณะกรรมาธิการได้เพิ่มคำว่าโครงการเข้าไปให้มีความหมายโครงการที่กำหนดไว้ในบัญชีแนบท้ายพระราชบัญญัตินี้เพื่อป้องกันการใช้เงินไม่ตรงกับโครงการและวัตถุประสงค์